บรรยากาศที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ วัดมหาวนาราม หรือวัดป่าใหญ่ค่ะ โดยทางนายสุภสิทธิ์ ก่อเจริญยศ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ได้เป็นประธานในพิธีเฮ็ดบุญตักบาตร โครงการผู้ว่าพาเข้าวัด ซึ่งได้มีการแต่งกายผ้าไทยใส่บาตรทุกวันธรรมสวนะนะคะ หรือว่าวันวิสาขบูชา โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ผู้แทนจากหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนในพื้นที่ ร่วมกันเฮ็ดบุญตักบาตรพระภิกษุสงฆ์ ทั้งนี้เพื่อเป็นความ ขออภัยค่ะ เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัว ตลอดจน และสร้างความรักความสามัคคีให้กับประชาชน เป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา สืบสานประเพณีและวัฒนธรรม จึงได้มีการร่วมกันปลูกต้นไม้และเฮ็ดความสะอาดโดยรอบวัดมหาวนาราม และในวันพระนะคะ อีกต่อไป จึงได้มีการจัดกำหนดจัดกิจกรรมที่วัดศรีอุบลรัตนาราม พระอารามหลวง จึงขอเชิญพี่น้องนะคะ ชาวจังหวัดอุบลราชธานี เข้าร่วมกิจกรรมในโอกาสต่อไปนำค่ะ